บันทึกการต่อต้านรัฐประหารในพม่าวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภูมิภาคชาติพันธุ์ ในเขต Beit-Tavoy ของ Kawthoolei ภูมิภาค Tanintharyi บนแผนที่พม่า PDF ได้รับความไม่พอใจในช่วงสองวันที่ผ่านมาในเมือง Myeik Tanintharyi และ Bokpyin เมื่อวานนี้ฝ่าย PDF ได้ระเบิดคอลัมน์รัฐบาลทหารด้วยระเบิดริมถนนหกลูกใกล้หมู่บ้านมินเตนในเมือง Myeik จากนั้นจึงเปิดฉากยิงจากที่ซ่อนในป่าทั้งสองด้านของถนนสังหารอย่างน้อยสิบศพและทหารบาดเจ็บห้านายจากนั้นยานพาหนะสามคันที่มุ่งหน้าลงใต้จากปาลอไปยังมะริดถูกโจมตีด้วยระเบิดข้างถนนทำให้ยานพาหนะสองคันปิดการใช้งานและสังหารทหารไปประมาณ ยี่สิบ นายปิดถนนมะริดทวายอย่างไม่มีกำหนดเนื่องจากการสู้รบยังคงดำเนินต่อไป การโจมตี PDF เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนที่คอลัมน์ของรัฐบาลทหารใน Bokpyin รายงานเมื่อวานนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าได้สังหารพวกเขาไป สิบ คนรวมถึงผู้บังคับกองพันและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบ คนซึ่งอธิบายถึงอาวุธที่ยึดมาได้ในวันเดียวกันนั้นผู้บริหารของรัฐบาลทหารคนหนึ่งถูกลอบสังหารในเมืองตะนาวศรีตามด้วยการยิงปืนและการยิงครกของรัฐบาลทหารทหารของรัฐบาลทหารเสียชีวิตสามนายและบาดเจ็บอีกสามนายเมื่อวานนี้หัวหน้าผู้ก่อการร้ายพยูซอเอชทีถูกลอบสังหารในเมืองทวายเขาเป็นผู้สมัครที่แพ้พรรค ยู เอส ดี พี ที่สนับสนุนการทหารในการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบ ในเขตดูทา เอช ทู ของ Kawthoolei เมืองคีโต้บนแผนที่พม่ากองกำลังไม่ทราบชื่อได้ยิงระเบิดขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร เข้าไปในค่ายตำรวจคีโต้จุนต้าเมื่อวานนี้ทำให้ไฟลุกโชนทหารตอบโต้ด้วยการยิงปืนในทุกทิศทางนี่เป็นพื้นที่เดียวกับที่การโจมตีของกลุ่มต่อต้านในเดือนตุลาคมทำให้กองทหารยิงผู้แสวงบุญที่เป็นพลเรือนหลายคนที่เจดีย์ที่มีชื่อเสียงในขณะเดียวกันในเมืองบีลินในวันเดียวกันนั้นระเบิดขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ถูกยิงใส่กองกำลังของรัฐบาลทหารที่จุดตรวจสะพานที่เทนไซยัต รัฐบาล Kawthoolei เค เอ็น ยู เผยแพร่สถิติการสู้รบในเดือนตุลาคมมีการปะทะกัน สองร้อยแปดสิบหก ครั้งในกลุ่มเขตทั้งหมด เจ็ด แห่งสังหารทหาร สามร้อยหกสิบเก้า คนกองกำลัง บี จี เอฟ และบาดเจ็บ สามร้อยสอง คนฝ่าย PDF ของกองทัพกะเหรี่ยงและพันธมิตรทำให้ทหารเสียชีวิต หก นายและบาดเจ็บ สี่สิบหก นายทหารรัฐบาลทหาร สี่ นายแปรพักไปฝั่งกะเหรี่ยงขณะที่ สามสิบสอง นายยอมจำนนและถูกจับในสนามรบเป็นที่ทราบกันดีว่าทหารของรัฐบาลทหารสองนายฆ่าตัวตายและอีกสองนายเสียชีวิตด้วยโรคภัยอ้างจากแหล่งข่าววงในนั่นคือการสูญเสียทหารทั้งหมด เจ็ดร้อยเจ็ด นายในเมือง Kawthoolei ในช่วงเดือนตุลาคม การรณรงค์ก่อการร้ายหมู่บ้านเผือกเอิร์ธเอิร์ธรัฐบาลทหารเฉลิมฉลองวันหยุดพระจันทร์เต็มดวงทาซาวดาอิงโดยการยิงปืนครกเข้าไปในหมู่บ้านเชนมาก้าในเมืองเวทเลตเขตสเกอิงทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตและทำให้เด็กอายุสามขวบสามีและหญิงชราบาดเจ็บ หลังจากเรือจัดหาอาหารของรัฐบาลทหารถูกควบคุมตัวโดยฝ่าย PDF เมื่อวานนี้ในเมืองเมียงเขตสกายกองทหารก็เผาหมู่บ้านนานวิงกาอิงที่อยู่ใกล้เคียง ในเมืองเยอิงของเขตมาเกวกองทหารผู้ก่อการร้ายได้เผาหมู่บ้านทาเลน เอ ไอ เมื่อวานนี้และสังหารพลเมืองด้วยการยิงปืนครก กองกำลังป้องกันประชาชน พี ดี เอฟ เอส ในเมืองกะท่าในเขตสเกอิงไฟ พี ดี เอฟ โดรนได้โจมตีกองเรือเสบียงของคณะรัฐบาลทหารที่เดินทางกลับจากแม่น้ำชวีคุในรัฐขฉินความเสียหายไม่เป็นที่รู้จัก ในเมืองซาลิงยีกลุ่ม พี ดี เอฟ สองกลุ่มได้ยิงปืนครกที่ผลิตในท้องที่ขนาด หกสิบ มิลลิเมตร แปดสิบ มิลลิเมตร และ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร เข้าไปในค่ายทหารของเมืองในคืนวันที่ หก พฤศจิกายนส่งผลให้ตำรวจของรัฐบาลทหารเสียชีวิต สาม นายฝ่าย พี ดี เอฟ ไม่ได้รับอันตรายจากการยิงของตำรวจ ในเมืองโมนี่ว่าการโต้กลับแบบหลายฝ่าย พี ดี เอฟ กับกลุ่มผู้ก่อการร้ายของรัฐบาลเผด็จการพยูซอ เอช ที ในเมืองทานเลปินเมื่อสองวันก่อนสังหารทหารของรัฐบาลทหารไป สิบเจ็ด นายแต่ทหาร พี ดี เอฟ หก นายถูกสังหารด้วยบาดเจ็บ สอง นายและกระสุน สอง นายหมดถูกจับ สอง คนสุดท้ายนี้ต้องถูกนับว่าตายแล้วเนื่องจากรัฐบาลทหารได้สังหารเชลยศึกของตนบ่อยครั้งหลังจากการทรมานพวกเขา ในเมืองกินอูเมื่อวานนี้กลุ่มพันธมิตรที่มีฝ่าย พี ดี เอฟ หลายฝ่ายได้โจมตีตำแหน่งรัฐบาลทหารสามตำแหน่งพร้อมกันโดยใช้ครกที่ผลิตในท้องถิ่นและการยิงปืนเป็นเวลา เก้าสิบ นาทีทหารของรัฐบาลทหารอย่างน้อยเจ็ดนายถูกสังหารในการโจมตีประสานกัน ในเมืองปะเทียนเขตอิรวดีเหตุระเบิดที่ตลาดน้ำเมื่อสองวันที่แล้ววันที่ หก พฤศจิกายนทำให้การเฉลิมฉลองวันหยุดจอมเผด็จการทหารถูกยกเลิก สงครามเมืองในย่างกุ้งเกิดเหตุระเบิดที่สำนักงานปกครองของรัฐบาลทหารเมื่อคืนนี้ในเมืองซานชวงและทาเกตะ ทางการเมือง รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอเมริกาแอนโทนีบอลิงเคนออกแถลงการเรียกร้องให้ประเทศอื่นๆไม่ให้ยืมความน่าเชื่อถือใดๆต่อการเลือกตั้งที่หลอกลวงที่วางแผนไว้ของคณะรัฐบาลทหารพม่าและแทนที่จะสนับสนุนประชาธิปไตยในประเทศอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับการยอมรับรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติอย่างเป็นทางการหรือการสนับสนุนทางวัตถุต่อขบวนการต่อต้านประชาธิปไตยที่พยายามขจัดระบอบทหารที่ผิดกฎหมาย